เรื่องย่อละครเจาะเวลาหาผู้ใหญ่เป็นเรื่องราวของพีทพลลบเพย์บอยหนุ่มรูปหล่อจอมกะล่อนชอบใช้เงินลงทุนไปกับการซื้อความสุขถูกลูกน้องของเจสีดาตามทวงหนี้จนหนีเข้าไปในโบราณสถานเขาได้เห็นประตูบานหนึ่งจึงรีบพุ่งตรงเข้าไปหลบแต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกทันใดนั้นชายวัยกลางคนได้ปรากฏตัวและเปิดประตูให้พีทแปลกใจที่ชายคนนั้นรู้ชื่อของเขาและเสื้อผ้าที่แปลกตาทำให้พีทขอเซลฟี่เก็บไว้เพราะคิดว่าเขาคือดาราแต่ยังไม่ทันได้กล่าวขอบคุณพวกลูกน้องของเจสีดาก็ตามมาพีทรีบก้าวขาเข้าประตูแต่แทนที่จะเหยียบพื้นเขากลับถูกดูดให้ล่วงหล่นไปและร้องโวยวายอย่างหวาดกลัวรู้ตัวอีกทีก็มาโผล่อยู่กลางสนามรบวิ่งไปทางไหนก็โดนดักทุกทางจนถูกข้าศึกชนล้อมก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่นมาจากรอบข้างพีทได้สติมองไปรอบๆถึงได้เห็นว่าเขาอยู่ท่ามกลางผู้คนในชุดโบราณที่กำลังนั่งดูเขาอย่างขบขันบัวไรสาวตัวเล็กแต่ใจใหญ่ทำตัวกลางเทียบเท่าผู้ชายได้กระชากคอเสื้อพีทให้ลุกขึ้นเพราะโมโหที่พีทเข้ามาขวางการแสดงฉลองตำแหน่งนายบ้านของหลวงไกลผู้เป็นพ่อทำให้การแสดงจบลงบัวไรจึงสั่งผาดกับโผนลูกน้องมือซ้ายและมือขวาเอาตัวพีทไปสำเร็จโทษโดยการจับมัดเป็นเป้านิ่งแล้ววางมะนาวไว้บนหัวให้บัวไรโชว์ฝีมือยิงหน้าไม้ณลานการแสดงขุนปราบได้รอชมการแสดงของบัวไรอย่างใจจดใจจ่อบัวไรในชุดผู้ชายตีลังกาออกมาพร้อมหน้าไม้มีสร้อยฟ้าสาวเพื่อนสนิทของบัวไรเป็นผู้ช่วยสร้อยฟ้าแอบน้อยใจที่หมื่นพุทธพี่ชายของบัวไรปล่อยให้อ้อยสาวแซ่บประจำหมู่บ้านนั่งตักชมการแสดงทั้งที่ความจริงคืออ้อยเป็นฝ่ายแกล้งสะดุดล้มนั่งตักหมื่นพุทธเองบัวไรโชว์ยิงหน้าไม้เฉียดหัวพีทโดนมะนาวแบบเต็มๆพีทกลัวแทบช็อกจนเตลิดหนีไปทางบ้านแม่จวงแม่ของบัวไรกับหมื่นพุทธทุกคนจึงรู้ว่าหลวงไกลหายตัวไปจากนั้นชาวบ้านช่วยกันออกตามหารวมทั้งพรานสุขพ่อของสร้อยฟ้าผู้เชี่ยวชาญการแกะรอยตามรอยเท้าของหลวงไกลมาสิ้นสุดตรงที่พีทตกลงมาทุกคนแปลกใจที่หลวงไกลหายไปแล้วกลายเป็นพีทปรากฏตัวขึ้นแทนบัวไรสำรวจกระเป๋าที่ติดตัวพีทมาและก็เจอของแปลกๆทั้งกระเป๋าเงินโทรศัพท์และบัตรต่างๆส่วนหมออินหมอมนดำคู่อริของหลวงไกลได้ทียุยงชาวบ้านโดยเป่าหูเมียนและแมวสองแม่ลูกขาเมาปล่อยข่าวว่าพีทคือสิ่งชั่วร้ายที่ดูดวิญญาณของหลวงไกลไปขังไว้และนำทีมชาวบ้านมาล้อมจับพีทเขาพยายามเรียกร้องหาโทรศัพท์เพื่อจะโทรเรียกตำรวจมาช่วยแต่บัวไรกลับเห็นรูปพ่อตัวเองในโทรศัพท์จึงโวยวายว่าพีทเป็นพ่อมดจับพ่อของเธอขังไว้ชาวบ้านป่าลุกฮือจะจับพีทเผาโชคดีที่เจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้านมาห้ามไว้ทันแต่บัวไลยังผูกใจเจ็บคิดว่าพีทมีเอี่ยวกับการหายตัวไปของพ่อและหาวิธีจะจับพีทให้ได้ทางด้านหมออินยังไม่เลิกล้มความตั้งใจ ที่จะกำจัดพีทที่เป็นคนแปลกถิ่นเพราะอยากตั้งต้นเป็นนายบ้านเองแทนหลวงไกลจึงยุยงชาวบ้านให้ยกขบวนไปที่บ้านหลวงไกลแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องพีทกลับพบว่าพีทกับบัวไลกำลังนัวเนียกันอยู่แท้จริงแล้วก่อนหน้าที่ทุกคนจะเข้ามาบัวไรแอบเข้ามาหาพีทเพื่อจะคาดคั้นว่าเอาพ่อของเธอไปไว้ที่ไหนแต่พีทขัดขืนและต่อสู้จนกลายเป็นนัวเนียกันในสายตาคนอื่นที่เห็นทางด้านแม่จวงกับหมื่นพุทธกลัวจะเป็นขี้ปากชาวบ้านและไม่อยากให้หมออินฉวยโอกาสทำไม่ดีในหมู่บ้านจึงตัดสินใจประกาศว่าจริงๆแล้วพีทคือสามีของบัวไรและโกหกทุกคนว่าหลวงไกลหายไปเพราะฝากให้พีทดูแลหมู่บ้านนี้แทนพีทกับบัวไลช็อกที่อยู่ดีๆก็เป็นผัวเมียกันเขาพยายามบอกกับทุกคนว่าเขามาจากอนาคตอีกร้อยปีข้างหน้าและจะแต่งงานไม่ได้แต่ไม่มีใครเชื่อทุกคนเลยคิดว่าพีทเป็นบ้าบัวไลยิ่งดื้อไม่อยากแต่งงานด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้จำใจยอมทุกคนอย่างหมดทางเลือกต่อมาพิธีเซ่นผีเป็นไปอย่างเรียบง่ายพีทและบัวไลถูกบังคับให้นอนห้องหอเดียวกันแต่บัวไลก็ถีบพีทจนกระเด็นลงมานอนที่พื้นในคืนนั้นทั้งสองฝันเหมือนกันว่าหลวงตาดวงบอกว่าให้หลวงไกลไปจากที่นี่หลวงไกลหนีอะไรบางอย่างและสุดท้ายก็หายไปทั้งสองสะดุ้งตื่นพร้อมกันและมองหน้ากันตกลงร่วมกันว่าจะต้องตามหาหลวงไกลให้เจอเพื่อจะได้ต่างฝ่ายต่างกลับไปมีชีวิตของตัวเองวันต่อมาพีทและบัวไลเริ่มต้นภารกิจตามหาหลวงไกลไปพร้อมๆกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านโดยฝีมือของหมออินและอ้อยเพราะหมออินต้องการให้ชาวบ้านเห็นว่าพีทดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้และต้องให้เขาเป็นนายบ้านแทนส่วนขุนปราบก็อกหักจากบัวไรเลยแค้นฝังใจจึงคอยหาทางแกล้งพีทต่างๆนานาแต่พีทกลับรอดมาได้ทุกครั้งด้วยไหวพริบของตัวเองหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บัวไรประทับใจในตัวพีทอย่างไม่รู้ตัวพีทก็เห็นความน่ารักของบัวไรมากขึ้นทีละนิดเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของหลายๆคู่ที่ค่อยๆพัฒนาอย่างหมื่นพุทธพี่ชายจอมดุของบัวไรที่พอเจอสร้อยฟ้าทีไรก็จะเสียงอ่อนลงทุกทีพีทและบัวไลจะคอยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านร่วมกันและตามหาหลวงไกลอยู่ไม่ขาดแต่ก็ไม่มีวี่แววแม้แต่น้อยและระหว่างนั้นทั้งสองก็เผลอใจรักกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่แล้ววันหนึ่งหลวงตาดวงก็ให้ผาดและผลมาตามพลลบและบัวไรมาพบพร้อมบอกว่าถึงเวลาไปตามนายบ้านหลวงไกลที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วทั้งสองเลยใจหายงานนี้พีชจะได้กลับบ้านสำเร็จหรือไม่และเรื่องราวความรักของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันต่อได้ในละครเจาะเวลาหาผู้ใหญ่ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงทางช่องเจ็ดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ